คืออย่างที่พี่นกเขาบอกนะครับว่า ทุนสีเทาเนี่ยมันอยู่คู่กับประเทศไทย มายาวนาน นะครับจนกระทั่งช่วงยึดอำนาจก็มีทุนสีเขียว เมื่อก่อนทุนสีเทาเนี่ยมันเอามาใช้และเกิดการสะพัด นะครับมาบวกกับทุนสีขาว แต่ว่าทุนสีเขียวที่ผ่านมาก็เน้นเก็บ การสะพัดก็ไม่เกิดขึ้น ความเป็นจริงเนี่ยนะครับทุนเทากับทุนขาวเนี่ย มันอยู่เคียงคู่ กันมาอย่างหลีกเลี่ยงกันไม่ได้เพียงแต่ว่าจะหยิบยกมาพูดหรือไม่พูดก็ตาม ทุนทางการเมืองเนี่ย หาทุนสีขาวที่บริจาค นะครับและปรากฏชื่อปรากฏข่าวเนี่ย เป็นจำนวน ผมว่าประมาณทัก 1% จากตัวเลขที่ใช้จริง เพราะฉะนั้นทุนที่ใช้ในทางการเมือง ก็ล้วนแต่เป็นทุนเทาทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า จะอธิบายอย่างไร มาครั้งนี้เนี่ย ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการใช้ทุนสีเทาเนี่ย มาเป็นทุนทางการเมืองจะเยอะ และมากอย่างถล่มทลายกว่าทุกครั้งที่ปรากฏ เพราะมันเป็นเวลาของการใช้เงิน เพราะว่าผู้เลือกตั้ง มีความต้องการที่จะได้เงินสูงในท่ามกลางความยากลำบาก เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการเลือกตั้งในระดับอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ว่าเลือกตั้งตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายกส่วนท้องถิ่น คนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนอกพื้นที่นั้นๆก็มีการเหมารถ มีการจัดการมีการจ่ายเงิน พื้นที่แคบมากเท่าไหร่ค่าหัวก็แพงมากเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ คนไทยย่อมที่จะรู้เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ยอมรับเราก็เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง แล้วก็บอกว่าการซื้อเหล่านี้นี่คือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชนหลักการประชาธิปไตยเอาคำงับรามลินคอล์นมาใช้เลย การเลือกตั้งในระดับชาติ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ไม่มีครั้งใดที่จะไม่มีการซื้อเสียง และก็ไม่มีแทบจะไม่มีอาจจะมีบ้างนะครับก็เปิดพื้นที่ให้กับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลาย ว่าไปปฏิบัติตามนะครับหมายถึงว่าคนที่ชนะเนี่ย ไปปฏิบัติตามโดยการใช้เงินอย่างเคร่งครัด ตามที่กกต.กำหนด ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ย เกือบทั้งหมด ไม่มีใครไปทำตามกฎหมายสักคนเดียว นักการเมืองนะครับก็ย่อมรู้ดีนะครับคุณอย่ามาเถียงผมเลยนะครับผมก็นักการเมืองมานะครับคือคุณเถียงเรื่องอื่นได้แต่ว่าเรื่องนี้คุณอย่ามาเถียง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเงินที่มาต่างๆมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนกลุ่มทุนที่ว่าเนี่ย ก็เป็นทุนที่ปรากฏ ว่าตัวเองเป็นสีขาวนะ แต่พวกนี้ก็จะมีสองบัญชี
อืม
ไม่มีใครโยกเงินจากตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็บอกว่ามาบริจาคให้กับพรรคการเมืองไปสู้เลือกตั้งหรอก แต่วิธีเนี่ยนะครับที่จะไปปั่นหุ้นก่อนแล้วก็โยกเงินเก็บแล้วก็ส่ง
ใช่
หรือว่านะครับโครงการเกี่ยวข้องต่างๆนะครับแล้วก็ตั้งกองไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งหนนี้เนี่ย จะเป็นการ ระดมเงินทอง ชนิดที่ว่านะครับเอิกกระเริกกันที่สุด คนไม่มีตังก็ต้องถอยไปนะ เพราะว่ามันเป็นคนที่เข้ามาเหมือนเสมือนว่าการเมืองมันคือเข้ามาในบ่อน เต็มไปด้วยคนที่มีตังทั้งสิ้น และพร้อมจะเกทับรับแหลก ในการเลือกตั้ง โดยที่กกต.ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็นเป็นคนที่ปล่อยวาง นะครับ <laughs> ก็คือหมายความว่า ตัวเองเขายึดหลักธรรม คือปล่อยวางไม่รู้ไม่เห็น ไม่แสดงความอยากใดๆทั้งสิ้นไม่อยากจะจับไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็น หน้าที่อย่างเดียวคือฟอกการบริสุทธิ์ในการเลือกตั้ง เราเองเนี่ยนะครับก็เห็นบรรยากาศ การเมืองณขณะนี้นักการเมืองเนี่ย ไม่มีจิตใจที่จะทำงานในสภาแล้ว มันจึงล่มแล้วล่มอีกล่มอีกล่มแล้วเนี่ย คือหมายความว่า มันไม่มีความอยากจิตใจไม่ได้มุ่ง
อืมมุ่ง
อยู่ที่การประชุม
ทำงานแล้ว
แล้วนี่ก็ไม่เห็นวิธีแก้ปัญหานะ
ก็อยู่กันอย่างนี้ไง และขณะเดียวกันเนี่ย ก็เหลือการอภิปรายเดียวที่คนรอจะลุ้น อภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติ ซึ่ง แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับหน้าที่ฝ่ายค้านก็ต้อง ถล่มเรียบในช่วง4 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลเองก็ต้องอธิบายว่า4 ปีนี่ทำอะไร ถ้าเดินไปถึงการอภิปราย และก็ถ้าเดินไปถึงก็ องค์ประชุมอาจจะไม่ครบอีกก็ได้ ถ้ายังไม่ยุบสภา ฟังพลเอกประยุทธ์ อธิบายเมื่อวานนี้ที่สัมภาษณ์สื่อมวลชน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เขาจะไม่กระทบกระเทือนนะครับต่อ บรรดา การรับสมัครรับเลือกตั้ง นั่นหมายความว่า ยุบสภา เพียงแต่ว่าจะยุบวันไหน
ใช่
ในเดือนมีนาคม หรือว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีสภาพอะไรๆทั้งสิ้นแหละ อยู่กันไปอย่างนั้น
ตอนนี้ไม่มีสภาพจริงๆนะไม่มีสภาพจริง
ไม่มีสภาพแล้ว คือหมายความว่าไม่มีฟิลไม่มีจิตใจเรื่องสภาซึ่ง
ๆ
มันก็ผิดวิสัย
อืม
ก่อนหน้านี้ในทางการเมืองเนี่ย ถ้าช่วงปลายถ้าจะมีการอภิปรายอะไรการประโคมโหมข่าวเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องไปปั่นกันที่สภา เพราะว่าที่นั่นจะเป็นการถ่ายทอดแหล่งข่าวอะไรสารพัด
เป็นศูนย์รวม
เป็นศูนย์รวม วันนี้คนก็ลุ้นอยู่เพียงแค่ 2-3 เรื่อง
อืม
นะครับเรื่องของทุนสีเทาซึ่งชูวิทย์ไปมอบข้อมูลให้กับโรม ที่จะใช้ในการอภิปรายทั่วไป เรื่อง กรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรณีอธิบดี กรมอุทยานซึ่งเป็นนักบุญ นะครับ <laughs> ก็ต้องเชื่อไหมทางปปท.ปปป.ตำรวจปปช.เพราะแค่ซองเดียวไอ้ 98,000 นะ
ก็ผิดแล้ว
ไอ้นั่นก็จบแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการจองพระนะครับหรือแม้กระทั่งรูปหล่อองค์รัชกาลที่ 5ก็ตาม ใครจะเชื่อมุมนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าไอ้ซองเดียวมันก็ไปแล้ว
ใช่
ซองที่ไปบันทึกเนี่ยนะครับก่อนเข้าไปจับกุม ซึ่งเป็นซองที่ไม่สามารถอธิบายได้ เพราะว่าคนที่มอบให้เขาก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ที่เกินเข้าไปเนี่ยเกือบ5 ล้านเนี่ย ความจริงไม่ต้องนำสืบเพิ่มกันเสียด้วยซ้ำ ถ้าเป็นเรื่องการกระทำความผิดถือว่าสำเร็จจบแล้ว เพียงแต่ว่าการขยายผลตามซองต่างๆเนี่ย ซึ่ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับรายละเอียดที่หน้าซองต่างๆไม่มีใครบอกว่าเป็นเงินค่ารูปหล่อจำนวนกี่องค์
ก็ผิดปกติเพราะถ้าต้องเขียนมาดิ
นะครับ ต้องเขียน
ต้องเขียนมา
นะครับจองรุ่นนี้จำนวนกี่องค์เงินเท่านี้
เออ เออ
ลองเอาจำนวนเงินไปหารดูเนี่ยในแต่ละซองมันตรงกับรุ่นไหนบ้างอ่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าไปไล่บัญชีกันดูนะถ้าอ้างเรื่องนี้นะไปดูว่าสร้างเมื่อไหร่กำหนดการจองเป็นยังไงราคาเป็นยังไงและไปไล่บัญชีธนาคารของไอ้หน่วยงานที่จัดสร้างรูปหล่ออะไรพวกนี้จะเห็นชัดเจนว่าเขาอ้างพวกนี้มันใช่หรือไม่ใช่
ครับ ครับ คือแม้ว่าจะไปทำตามหลังก็ตาม
อืม
แต่ตัวเลขจะไม่มีทางสัมพันธ์และสอดคล้อง
ใช่
กับจำนวนที่หยิบยกมากล่าวอ้าง
อืม
แต่มันก็เป็นประตูเดียวเนี่ย
อืม
หันไปหันรีหันขวาง เพราะว่าต้องการจะต่อสู้เนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการจะต่อสู้ก็เหลือเรื่องเดียว
อืม
ที่จะพาไปเลี้ยวได้ แต่อย่างที่บอกกันซองแรกเนี่ย นะครับก็เบรกแตกแล้ว อย่างไรก็มันไปไม่ได้ แต่ว่าสังคมเนี่ยนะครับในกรณีนี้ ถ้าหน่วยงานในการตรวจสอบเนี่ยเชื่อ ว่าเป็นเรื่องงานบุญแท้ๆนะครับไม่มีงานบาปเจือปน เหมือนกกต.เชื่อว่าการเลือกตั้งไม่มีการซื้อเสียงเนี่ย ประเทศนี้สนุกมากนะ
บันเทิงอะอย่างเงี้ยบันเทิง
บันเทิงเลยก็คือหมายความว่า วันนั้นแค่ดูอาการเนี่ย มันต้องโวยเลยนะ
อืม
เอ้ยนี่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 มาเลยนี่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 ไอ้นี่นี่กระเป๋านี่นี่กระเป๋านี่เงินเงินจองรูปหล่อ
ใช่ เออ
รูปหล่อพระรูปหล่อองค์รัชกาลที่
สู้ได้ทันทีนะวันนั้น
5สู้ได้ทันทีนับเลย
เออ เออ
บันทึกด้วย
เออ
เอาเลยเอาคุณเอาไปเลย
มานั่งคิดทีหลัง ผ่านเวลามาพอสมควร
วันนั้นลืมมันมีหลายรุ่นพี่เพราะว่ามัน5 ล้านมันก็หลายซอง
ก็ไม่ก็
หลายรุ่นนะ
คืออย่างนี้คือถ้ามันเป็นเรื่องนี้อยู่จริงเนี่ยนะ ท่าทีต่างๆมาเลย
ความบริสุทธิ์ในใจมันมีความจริงในใจมันมี
ใน ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ไง ความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าถ้ามันเรื่องนี้มีอยู่จริง ไอ้ระดับเสียงดังแบบนี้ใช่ไหมระดับเสียงดังอธิบดีเนี่ยเอานี่มาเลยอยากยึดก็เอาไปคุณก็ไปเคลียร์กับนู่นนะ ไปเคลียร์กับ
เจ้าของตังค์อะ
ไอ้ที่เขาจัดสร้าง
หน่วยงานที่เขาผลิตนี่ก็แล้วกัน ผมไม่เกี่ยวอะเอาคุณเอาไปเลยเอาไปเลยนี่ถ่าย ไอ้นี่ซองนี้เป็นอย่างนี้นะนี่เป็นอย่างนี้นะไอ้นี่มาจากหน่วยงานนี้กี่องค์กี่องค์กี่องค์ หัวเราะเอิกอักเอิกอักเอิกอัก ไอ้พวกไอ้ปปทปปชปปป ไปไม่เป็นเหมือนกันนะเจอแบบนี้นะ
หน้าหงายเลยหน้าหงายเลย
นั่งหัวเราะเอิกอักเอิกอักไอ้นี่ก็ตอนแรกก็ไม่ยินยอม นะครับ
ไม่เปิดเก๊ะ
ไม่เปิดแก้ไม่อยู่ตามนู่นตามนี่สารพัดสารพัน
แล้วเราต้องจำให้ได้นะเพราะเขาบอกว่าผมไม่รู้ผมรับแต่ซองน้ำตาลมาไม่รู้ว่าซองอะไร นี่มันรับไปแล้วนะ รับไปแล้วจะมา
ว่าไม่รู้ว่า <coughs> ซองอะไร เวลาผ่านไปร่วมเดือนก็นึกได้
นึกได้
ว่าเป็นเงินจอง
ว่าเอ้า เขาฝากมาทำบุญฝากมาจองพระ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็นี่คือประเทศไทยนะ และถ้าองค์กรตรวจสอบเนี่ยนะครับ คุณเป็นคนที่มีจิตใจ ที่มีธรรมะ คุณก็ต้องเชื่ออีก <laughs> คือประเทศมันเสงเคร่งขนาดนี้
ของไอ้นี่มันของบุญนะผมไม่ยุ่งไม่ได้แล้ว
นี่นายกรัฐมนตรีเอานักบุญไปช่วยราชการนะเนี่ย
แล้วอย่างนี้ปลัดกับรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมก็ต้องเสียดายเสียใจสิครับใช่อย่างนี้
ก็นี่ก็นักบุญใหญ่ นะครับก็ต้องมีหน้าที่ในการรักษาบุญ นะครับกลายเป็นว่านายกรัฐมนตรีนี่ได้ไปชุบ นะครับใช้พรบบริหารราชการแผ่นดินเอาไปช่วยเอานักบุญไปช่วยงาน เป็นการส่งเสริมให้ทำเนียบมีบุญมากยิ่งขึ้น ก็ให้เชื่ออย่างนี้กันไป นี่คือสภาพของประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการต่อสู้ทุกเรื่องราวเนี่ย นอกจากเรื่องข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับแนวทางต่อสู้อีกหนึ่งต้องหน้าด้านชนิดสุดๆนะครับ
เออ โอ้โหนี่มัน
คือถ้าไม่หน้าด้านคิดไม่ได้ แต่เอาละนะครับมันเป็นทางหมารอด
อืม
เออ
ก็ต้องใช้ช่องทางนี้ ไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์อาการวันแรก มันได้อธิบายครบถ้วนอยู่แล้ว
ครับ
มันผิดวิสัยนะครับเพราะว่าถ้าคนเจตนาสุจริตจริงหัวเราะเอิกอักเอิกอักเลยมาเลยมาเลยไม่ได้มีเท่านี้นะนี่ตู้นี้มีเกือบ5 ล้านนู่น
เออ
มันต้องแบบเสียงดังแบบนั้น
ใช่
แต่นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นเหตุผลเนี่ยมันตามหลัง ในกรณีเนี่ยนะครับทุนสีเทาที่ชูวิทย์ ไปพบพลเอกประยุทธ์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันนั้นเนี่ย ซึ่งพลเอกประยุทธ์ขอเวลา อีกไม่นาน
น่ากลัวใช่ไหมเลย
นี่ไหม
เวลาประยุทธ์ขอเวลานี่น่ากลัวใช่ไหม
ขอเวลา ไม่นานนี่8 ปี
เวลาขอเวลานี่น่ากลัวใช่ไหม
แล้วก็วันก่อนก็บอกว่าเพิ่งเดินมาได้ครึ่งทาง คือ8 ปีนี่ครึ่งทาง เขาคิดที่16 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเวลากับพลเอกประยุทธ์เหมือนสมัยก่อนเนี่ย เวลาเราไปเดินขึ้นเขาอะ ถามชาวบ้านว่าไกลไหมปูน ก็ดูเหมือนไกลไม่ไกลโน่นพูด แต่ความจริงนี่ไกลมาก
ไกลมาก
คำว่าไม่นานของพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะครับมันตรงกันข้ามนะ มันคือนานมาก แต่เอาละครับเป็นการแก้เกมเฉพาะหน้าในวันนั้น ก็ชูวิทย์มานะครับแล้วก็ใช้คนไปตามชูวิทย์ก็เป็นคนที่ชูวิทย์คุ้นเคย นะครับก็เป็นเพื่อนร่วมราชทัณฑ์ด้วยกันนะ แต่ว่าสิ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับมันชี้เห็นว่าประเทศนี้ มันเละเทะ มันไม่ใช่ที่เดียวมันไม่ใช่จุดเดียว ในความหายนะ การเลือกตั้งครั้งนี้แน่นอนที่สุดประชาชนเนี่ย ก็ในท่ามกลางเนี่ยนะครับ ความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ใครก็ตาม นะครับที่ประชาชนก็จะมีความเชื่อ ทั้งที่จริงยังไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำไม่ต้องมีประวัติว่าทำอะไร แต่ว่า ฝากความหวังไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นสถานการณ์ทางการเมืองว่า มันจะเกิด เหตุการณ์อะไรข้างหน้ามากมาย เอาเรื่องแรกก่อน พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับณขณะนี้หลังจากเปิดตัวมาเนี่ย ในฐานะที่เป็น นักการเมืองเต็มรูปแบบความจริงท่านก็เป็นนักการเมือง หมายเลขหนึ่งกันมาตั้งแต่ต้น แต่ว่าพยายามปฏิเสธตนว่าไม่ใช่นักการเมือง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็คือนักการเมืองหมายเลขหนึ่ง นะครับเพราะว่านี่เป็นตำแหน่งทางการเมือง แต่ว่าการไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่าทีท่วงทำนอง ก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์เหมือนเดิมนะในการสัมภาษณ์สื่อมวลชน และดูเมื่อวานนี้นะครับหน้าดำ ไม่มีความสุขเลย ซีเรียสมากเพราะว่า ในทางการเมืองก็ย่อมที่จะแลเห็น ว่าอะไรเป็นอะไร คนที่เป็นผู้นำประเทศเนี่ย นะครับซึ่งปกติแล้ว มักจะชอบการรายงานข่าวจากหน่วยงานข่าวกรอง จากสมช. สันติบาล หรือว่าหน่วยงานอื่นๆก็ตาม ซึ่งองค์กรเหล่านี้มักจะรู้ว่าใครมีอำนาจมักจะชอบข่าวดี
ใช่ ใช่
นะครับ ผมมักพยายามเตือนผู้มีอำนาจเสมอว่าต้องกำชับ ว่าข่าวดีไม่ต้องรายงาน ให้รายงานข่าวร้ายมา เพราะนี่นะครับในโลกแห่งความเป็นจริงคนมีอำนาจ มักจะไม่อยากฟังข่าวร้าย และไม่ชอบความจริงด้วยนะ
เออ
จะชอบคำสรรเสริญเยินยอ
ใช่ใช่
เฉียบมากแน่มากท่านคิดได้อย่างไรสุดยอดยอดมากนายแน่มากนะครับท่านเก่งมาก ท่านพูดสุดยอด นะครับ ทั้งที่หลอยถ้วยที่สุด ชอบอย่างนี้ แต่ถ้าใครไปบอกว่า ท่านควรจะพูดแบบนี้นะท่านควรจะทำเรื่องนี้แบบนี้นะไอ้เรื่องนี้ที่ท่านทำนะมันไม่ถูกต้องนะ ไอ้นั่นหลังจากนั้นจะไม่มีโอกาสได้พบเลย
ใช่ใช่
เพราะว่าพอผู้นำมาเห็นนะไอ้นี่มีแต่ข่าวร้ายไว้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อารมณ์ไม่ดีอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกตัวไอ้นี่มันมีแต่ข่าวดีไว้ และสุดท้ายข่าวดีก็คือข่าวลวง ข่าวจอมปลอม นะครับและก็ผู้นำในแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็จะจบลงกับข่าวปลอม เพราะว่าข่าวปลอมเนี่ยนะครับมันเป็นความสุขเดียวของผู้นำ ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ผมพูดอย่างนี้เพื่อจะบอกว่า เกมกระดานทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย เรายังไม่รู้ว่าอะไรที่ ไม่คาดฝัน จะหลุดมาอีก จะบังเกิดมาอีก มองดูนะวันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าจะมีการเลือกตั้ง 100% แล้ว พลเอกประยุทธ์ สมัครเป็นสมาชิกแล้ว แต่ว่าคอการเมืองเนี่ยนะครับต่างก็รู้กันว่า ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองนะ คือหมายความว่าอย่าไปถามคนที่เขาแข่งขัน อย่าไปถามคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง แต่คอการเมืองอย่างผมเนี่ยผมต้องมองว่า วันนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้บอกอะไร
เออไม่ไม่ไม่
ว่าจะเตรียมการจัดการการเลือกตั้ง มันผิดวิสัยเรานักพูดทางการเมืองเนี่ย วันนั้นเนี่ยนะครับถ้ามองมุมทางการเมือง ไอ้นี่มันเหมือนการแสดง อย่างที่เราพูดเมื่อวานว่าวานซืนว่าเป็นงานอีเวนต์
อืม
เป็นการปฏิบัติการจิตวิทยา แต่ไม่ได้นำพาความคิดทางการเมืองเพื่อ การยอมรับเพื่อการเลือกตั้ง เพราะว่าการเปิดตัวการปราศัยทางการเมืองนั้น มันไม่ใช่แบบนี้ หลายคนก็บอกว่า พลเอกประยุทธ์ยังใหม่อยู่ใหม่ผีอะไร 8-9 ปีแล้ว และความเป็นจริงเนี่ยระดับประยุทธ์ต้องย่อมรู้ดีที่สุด นะครับดูเสมือนหนึ่งงกๆแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ท่วงทำนองวันนั้นเพียงแค่ยกที่ต้องการสร้างความเชื่อ ว่าบัดนี้ มันมีการเลือกตั้ง 100% แน่นอนที่สุดไปถามใครเวลานี้ อย่างไรก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเลือกตั้งได้แล้ว เพราะประยุทธ์เป็นสมาชิกพรรคการเมืองแล้ว
อืม
พร้อมจะมีการเลือกตั้ง การโยกย้ายพรรคทางการเมืองเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ใครว่าใครอะไรกันไม่ได้แล้ว เพราะเละตุ้มเป๊ะนะครับคือหมายความว่า จะไปว่าเรื่องการย้ายพรรคเนี่ยนะครับ มันเป็นตลาดเปิดไปหมดแล้ว ไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนนะครับในระดับใหญ่ๆจะไม่มีการย้ายคนเข้าย้ายคนออกนี่เป็นปรากฏการณ์เสมอ นะครับไม่ใช่ว่า ย้ายออกทรยศย้ายเข้าเป็นนักประชาธิปไตยเรื่องนี้เนี่ยเสมอเจ้าสนิท เพียงแต่ว่า ผมก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่า ถ้ากระบวนการ3 ป.ซึ่งเขาย่อมรู้ดีว่า8 ปีเขาทำอะไรไว้บ้าง และเขาไปเนี่ย เขาปลอดภัยหรือไม่
อืม
จะถูกตามไปเช็คบินหรือไม่ ไปแล้วนี่นะครับจะได้ใช้ปลีกวิเวกได้ใช้ชีวิตยังมีความสุขช่วงสุดท้าย หรือว่าต้องมาขึ้นศาล หรือจะต้องเนี่ยนะครับหลบลี้หนีคดี หรือว่าจะต้องไปติดคุกติดตาราง เพราะว่าแต่ละเหตุการณ์ที่นักการเมืองมันติดเนี่ย บางคนเลยมา10 กว่าปีนะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ที่ไปติดคุกกันเนี่ย ดูคดีเนี่ยนะครับร่วมบางคดีเกือบ20 ปี เพราะฉะนั้น ตัวเองย่อมรู้ดีว่าตัวเองมีช่องว่างอย่างไรตรงไหนทำอะไร นะครับที่เป็นการละเมิดกฎหมาย ไม่ว่า157หรือจะมาตราอื่นใดก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่ตัดสินใจไปต่อเนี่ยประเทศไทยต้องไปต่อนะ แต่ว่า ประยุทธ์ไม่รู้จะได้ไปต่อหรือเปล่า
ถ้าประยุทธ์ไปแล้วโอเค
นั่นน่ะพี่มาพี่นกเขาว่าประเทศไทยไปต่อประยุทธ์ไปแล้ว แต่ว่า พวกนี้ต้องคิดละเอียด เพราะกว่าที่เขาจะได้อำนาจ เขาได้สะสมเรื่องราวเป็นสิบสิบปี นะครับในการสร้างความเชื่อในการจัดวางอะไรต่างๆจากที่ นายกทักษิณให้โอกาสพลเอกประวิตรคนเดียวเนี่ย พลเอกประวิตรก็ใช้เครือข่ายทั้งหมด นะครับที่สร้างอนุพงษ์สร้างประยุทธ์และก็สร้างเครือข่าย จนกระทั่ง ครองประเทศ เข้าปีที่9แล้ว ความเป็นจริงก่อนหน้านี้ร่วม10 กว่าปี คนเหล่านี้ก็เฉลี่ยอำนาจทั้งหมด ไม่ว่าในวันเนี่ยนะครับในวันไหนก็ตาม แม้กระทั่งในวันที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ก็อำนาจผ่านประยุทธ์ คือหมายความว่าพวกนี้ก็เฉลี่ยอำนาจ
ใช่
ในวันอภิสิทธิ์พวกนี้ก็ไปนั่งในอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกห้วงเวลาเนี่ยเราเองก็แลเห็นแล้วว่า คนเหล่านี้อยู่ในกระบวนการอำนาจ แต่ว่ามาเบ็ดเสร็จในปี57เป็นต้นมาณวันนี้เนี่ยนะครับต้องไม่ลืมและต้องจำเรื่องสว250ต้องจำเรื่ององค์กรอิสระ และต้องจำเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
อืม
และต้องจำเรื่องกลไกรัฐทั้งหมดว่า คนเหล่านี้สร้างมา8 ปี แม้ว่ากลไกข้าราชการบางคนก็เหมือนกลุ่มทุนนะ
อืมอืม
เวลานี้ก็ต้องแต่สัมพันธ์ สมมุติว่าเชื่อว่าเพื่อไทยจะไปเป็นรัฐบาลพวกนี้ก็ไป
ใช่ใช่
วิ่งเข้าหาเข้าไปสัมพันธ์แล้ว
อืม
นะครับกลุ่มทุนก็จะไม่ประมาท กลุ่มทุนอย่างไรก็จ่ายทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับใครเป็นรัฐบาลแน่นอนเขาก็มาเทท้ายออก
ใช่
มากแต่ว่าความเป็นจริงก็คือจ่ายทุกฝ่าย
จ่ายจ่ายต้องจ่ายหมด
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด
ครับ
ไม่ว่าหวยออกทางไหนเนี่ย
อืม
นะครับออกมาอีกทางอีกทางหนึ่งก็ยังเป็นประโยชน์
อืม
ในเรื่องกระบวนการตรวจสอบทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย คือระยะเวลาเพียงเดือนสองเดือนเนี่ย เราคงจะได้เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมยังไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้น 100% นะ
อืม
แม้ว่าอาจจะมองโลกในแง่ร้าย แต่ว่าเห็นมาแล้วหลายครั้ง เรื่องกฎหมายลูกนะครับแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ลงมาก็ตาม แต่ลงมา มีพระราชกฤษฎีกาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะเลือกตั้ง เลือกตั้งไปแล้ว ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่โมฆะ เรายังมีปัญหาข้างหน้ามากมายแต่ในกระดานทางการเมืองเวลานี้เนี่ย มันเห็นเนี่ยแม้ว่าเลือกตั้งสำเร็จก็จะมีปัญหาอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ใช่
การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะวุ่นวายที่สุด และจะได้รัฐบาล นะครับที่จะรับกับวิกฤตทันทีเลย ไม่ว่าจะไปมุมไหนก็ตามนะ ลองอ่านดูลึกๆดิมันไม่มีทางสวรรค์เลยนะเนี่ย มันมีทางนรกเพียงแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเท่านั้นเอง นะครับ เอาแค่หลักคิดเลยนะครับว่าเพื่อไทยประกาศไม่จับมือกับใคร แต่ว่าถ้าบอกว่าถ้าหลังเลือกตั้งถ้าจำเป็นจะต้องจับกับพลังประชารัฐ เลยไปได้ไหมเนี่ยกระดานทางการเมืองเนี่ยไปได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าตอนปี62ก็เคยเสนอเนี่ยนะครับเพื่อไทยเคยเสนอภูมิใจไทย
อืม
เสนออนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกอนุทินยังไม่กล้ารับเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องไม่ลืมว่ากระดานเฉพาะหน้าเนี่ย มันจะต้องไปเจอกับดัก1 2 3 4และการทำเลือกตั้งให้ไม่สำเร็จมันง่ายมากนะ เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในกระดานทางการเมืองทั้งหมดนั้นเนี่ยถ้ากกต.เอาจริงเนี่ย ผิดกฎหมายเกือบหมดนะ
ใช่ใช่
ผิดกฎหมายที่ว่าด้วยกกต.เนี่ย ไม่ว่าพรรคการเมืองว่าด้วยการเลือกตั้ง ถ้าเอาจริงเนี่ย นะครับเกิดสัญญาณเอาจริงขึ้นมาเนี่ย เพราะปรากฏการณ์การใช้เงินจะไม่ต่างไปจาก ยุคจอมพลป.ที่มีพลร่มกับไพ่ไฟ
อืมอืม
ไพ่ไฟก็เอาบัตรเพิ่มมาแล้วก็เวียนครับพลร่มก็ไว้เวียนเทียน แต่ครั้งนี้จะหนักกว่านั้น และในท่ามกลางเนี่ย การถ่ายทอดการถ่ายอะไรแล้วจนกระทั่งมันเละตุ้มเป๊ะเลย ไอ้นี่ก็จะกลายเป็นปัญหาหนึ่ง เพราะไม่มีใครนะครับเชื่อว่าจะไม่มีการซื้อเสียงยกเว้นกกต.นะ มันจะเกิดการถ่ายหมดแล้วก็ถ้าถ่ายได้เห็นว่าการซื้อกันทั้งระบบ การเลือกตั้งมันก็จบเฮอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เลยสรุปความกันว่า ทุนอย่างไรก็ต้องสีเทา เมื่อทุนสีเทาการเมืองกันสีขาวไม่ได้
มันสัมพันธ์กันโดยตรง
พอเอามาใช้
เหมือนเราเคยเห็นโรงเรียนสีขาวใช่ไหมเพื่อต่อต้านยาเสพติดโดยได้รับการ support อย่างดีจากพ่อค้ายาเสพติดแต่มาทำโรงเรียนสีขาว
ครับ
โดยข้อเท็จจริงคือมันขาวไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเงินดำการเมืองก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างไรก็ต้องใช้เงินสีเทาการเมืองก็ต้องสีเทาและเทาไปดำ และเนี่ยนะครับ นำพาไปสู่การเลือกตั้งที่ไม่สำเร็จเนี่ยมีมาก นะครับอย่าไปชะล่าใจคือมองกระดานดูว่าชนะไง เนี่ยครับการเลือกตั้งที่ไม่สำเร็จเคยได้เกือบ500เสียงมาแล้วนะพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
400กว่า
อืมอืม
นะครับแต่การเลือกตั้งเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นนี่นะครับวันนี้อาจจะคิด251นะครับหรือพาไปได้เกิน375ก็400กว่ายังไปไม่ได้
ครับ
ก็ยังเป็นโมฆะเลย
อืมมีมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเอาอะไรแน่นอนยังไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายแต่มองในแง่ดีกันว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย จนกว่าจะสิ้นกระแสความ
อืมนะครับ